เริ่มแรกเลยครับ ผู้ที่จะเรียนมนต์ทั้งหลายนี่นะ คนที่จะเรียนมนต์นี่ต้องลักษณะคล้ายๆกับว่า คือครูนะครับ ยกอ้อย่อครูนี่สำคัญที่สุดนะครับ ก็เป็นอันว่าครับ สิ่งสำคัญที่สุดในการเรียนมนต์เนี่ย คนที่จะเรียนมนต์เนี่ยจะต้องมีนะครับ ลักษณะ4อย่างเด้อ ฟังไว้ 4อย่างจั่งสิสำเร็จ ก็หนึ่งนี่ครับ ต้องมีครับศีลธรรม สองนี่ต้องมีการครับศรัทธา เชื่อนะครับ เชื่อมั่นท่องจำให้ได้ สามนี่ต้องมีความเคารพยำเกรงครูบาอาจารย์นะ และที่นี่ครับ การเรียนมนต์ที่จะศักดิ์สิทธิ์และก็สำเร็จผลน่ะ ถ้าเป็นนะครับ ถ้าเป็นหมอยาก็ยิ่งดีมากๆเลย ถ้าพอว่า พอสิใส่มนต์ควบคู่ไปกับคนไข้ มันสิได้เซาไว และสำคัญที่สุด สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือการยกครู บ่ว่าเฮาจะเรียนอีหยัง จะต้องมีการยกครูซะก่อน บ่ว่าจะเป็นคาถาเล็กๆน้อยๆครับ จะต้องเรียกว่ายกครูก่อน ถ้าบ่จั่งซั้นเนี่ยครับ คาถานั้นจะไม่นะครับศักดิ์สิทธิ์ และสำคัญ ถ้าผิดเนี่ยมันจะย้อนกลับมาครับเฮ็ดให้เจ้าของนะครับ เป็นไปได้ ยิ่งมนต์ดำติ โอ้ย ถ้าเฮ็ดบ่ถืกแล้ว เป็นปอบเป่าโพงผีเลยเด้ อันผมเว้าอยู่นี่มนต์ขาวไม่เกี่ยว ส่วนของบูชานั่นแล้วแต่ครูเด้อจะสั่ง ถ้าเป็นของนะครับ บูชาครูทั่วไปก็ได้แก่ขันห้า ขันแปด ขันห้าเนี่ยเต็มสูตรเนี่ยก็มีครับ ข้าวตอกตัวห้าคู่ ดอกไม้ห้าคู่ ประทีปห้าคู่นะครับ ธูปได้ห้าคู่ ส่วนขันแปดก็เพิ่มไปอย่างให้มันครบแปด นี่ล่ะ อันนี้พื้นๆเด้ครับผม บ่เกี่ยวกับมนต์ดำ แต่มนต์ดำนี่หลาย มาที่นี่เลยครับ ก็ขัน เรียกว่าขันแปดก็ต้องเพิ่มสิ้นผืนแพรวานะครับ สิ้นผืนแพรวา เหล้ากล้อง ไข่หน่วย แล้วก็ส่วยซี พร้อมขันหมากเบ็งซ้ายขวาเด้อ ส่วนเงินค่าคายอันนี้เด้อ แล้วแต่ครูจะสั่ง สลึงหนึ่ง 6 บาท 12 บาท 108 ก็แล้วแต่ อันนี้เอิ้นว่าคาย แล้วเมื่อเฮาจะเฮียนคาถาบทใดแล้วแต่นะครับ ให้เสกประสิทธิ์คาถาก่อนทุกครั้งเด้อ เพื่อที่จะให้มนต์นั่นครับศักดิ์สิทธิ์ยิ่งขึ้นไป อันคาถาประสิทธิคาถานั่นผมเขียนไว้อยู่ในหนังสือนะครับ หนังสือมูลมังดั้งเดิมเล่มนั่นละ เล่มกวดอุบาทว์นั่นนะ ท่านท่องตามนั้นก็ได้นะครับ ประสิทธิคาถา ผมบอกเลยพี่น้องจำบ่ได้นะครับ สิทธิจิตจัง สิทธิกัมมัง สิทธิกายะ สัทธากโต สิทธิเตโส ชาโย นิจจัง สิทธิลาโภ อนิรันตัง สิทธิพุทธัง สิทธิธัมมัง สิทธิสังฆัง สารพัดสิทธิ ภวันตุเม เสกสามจบก็ได้ครับ นะ หรือว่าเจ็ดจบ อันนี้ประสิทธิคาถา จากนั้นครับมนต์ที่ศักดิ์สิทธิ์มันต้องมีคาถา ให้เอิ้นว่าปลุกคาถาพร้อมนี่ซะก่อนเด้อวิธีการนี่บอกให้ฟังคร่าวๆจังไปทูว่าบทมนต์ครับของไงบทมนต์ครับออกลูกง่ายบทมนต์ครับ ของฟิต จังซี่ แต่ว่าผมบอกวิธีก่อนปประสิทธิคาถาอะไรกับคาถาปลุกคาถา นะครับคือโอมคลุกคลุกเนี่ยกูจิปลุกทั้งนะกูจิปลุกทั้งอโมกูจิปลุกทั้งอิ ติปิโสนะโมพุทธยะ อาปามะจุปะทีมะสังอังคุสัง อวิทาปุกะยะปะอัง ปะอะสังสิวิสุนะครับ วิสุโล ปุ สะภุพะเสกสามเทือเจ็ดเทือก็ได้นะอันนี้เขาเอิ้นว่าคาถาปลุกคาถา แล้วก็เบิ่งอยู่ในหนังสือนั่นแหละครับอันนี้ผมบอกให้ฟังซื่อๆดอกแล้วก็ต้องอย่าลืมเรียน สูบนะมนต์สูบคาถา แล้วก็สูบคาถาแล้วก็ต้องเรียนพร้อมคาถาใส่กระแจมนต์นะครับเป็นหยังกันเอาไว้นะครับนี่ทุกอย่างเลย นะบอกไว้ละเอียด และก็นอกจากนั้นนะครับ ก็มี อีหยังก็อื่น บอกถึงเรื่องมนต์ที่จำเป็นบาดนี้เอาบกเข้ามาซะเพราะว่าเขาเข้าตรงนั้นนะท่านบ่แน่ใจก็ลองครับย้อนครับไปเบิ่งในหนังสือก็ได้เด้อหรือถามผมก็ได้ บัดนี้สมัยก่อนบัดนี้มนต์เนี่ยนะครับจะเรียนพวกไหนนะครับเป็นหลักไงบาดนี้ครับ ส่วนมากนะ เพิ่นก็จะมีครับเรื่องเวทมนต์คาถาเรื่องเกี่ยวกับเจ็บป่วยไข้นี่เจ็บป่วยไข้บ่สบายในเนื้อในตัวนี่ละ อันนี้สำคัญ หมายความว่ายามเฮาเจ็บเฮาป่วยไข้นี่แต่ก่อน มันบ่มีโรงพยาบาลบ่มีหมอ เรียกว่าอะไรครับบ่มีครับอนามัยคือปัจจุบันนี้ ก็ต้องอาศัยเวทมนต์คาถาอาคมอาศัยหมอผีเป็นหลักมันต่อไปนะ และตัวมนต์เนี่ยครับที่มันมีหลายๆนี่มันมีอยู่ประมาณเป็นพันๆมนต์พุ่นเด้ครับผม จังมนต์ตาทิพย์จังซี่ก็ถือว่าสำคัญอยู่ แล้วก็เช่นว่ามนต์ออกลูกง่ายซะก่อนเนาะแต่กี้นะครับเงื่อนใดมันก็ต้องมี เว้ากันง่ายๆว่า มี ลูกไผ่เนาะมีครับแม่เฮือน ตั้งท้องแล้วก็ตั้งออกลูกตามธรรมดาเพราะมันบ่มีโรงพยาบาล อาศัยแต่หมอตำแย บาดนี้ครับมันมีได้แม่ใหม่ๆเนี่ย เป็นสาวเป็นแสขึ้นมาเนี่ยครับลางคนก็22 ปี20 ปีจังซี่ครับแต่งงาน ออกลูกแม่ใหม่เนี่ยมันออกยากเลยครับเจ็บอยู่7 มื้อ 8 มื้อทนทุกข์ทรมาน นะครับโรงพยาบาลก็บ่มีอาศัยหมอตำแย มีแต่เบงเบงลางคนก็โทษต่อเบงจนตกตดแตกตดแตนก็มี นะบ่ออก บัดนี้ก็ต้องอาศัยหยังอาศัยมนต์นะครับ อาศัยมนต์คาถานี่ครับเรียกว่าให้ออกง่ายออกลูกง่ายก็ไปหาหมอผี หรือว่าหมอครับประจำบ้านหมอมนต์นั่นละ บัดนี้โตมนต์เนี่ยครับเพิ่นที่เป่าใส่นี่ครับ ร่างอาจารย์เป่าตั้งแต่เฉพาะมนต์ออก ไม่ใช้มนต์ปิด เมื่อครับออกลูกแล้วคันบ่เป่ามนต์ปิดเนี่ยรูนี่ครับบ่ซื่อเถาะช่องคลอดนี่มันจะกว้าง แล้วมันหลม บ่รัดบ่ลึงบ่ตึงบ่แน่นภาษาบ้านเฮาเอิ้นภาษาบ้าน แต่ว่าคันผู้เพิ่นรู้คักๆนะครับก็บ่ปล่อยตามธรรมชาติ ย่านผัวเมียเขามีปัญหา ก็เพิ่นได้เป่ามนต์หุบใส่พร้อมเลย ว่าออกลูกแล้วปั๊บนี่ครับมันสิหุบมันสิแน่นเข้าไปเลย ยิ่งแน่นก็เป็นสาวอีกนะครับนี่ แล้วก็โตมนต์นั่นส่วนมากเพิ่นบ่เปิดเผย แต่ว่าพ่อใหญ่ศรีนามนี่ครับรับมาไม่ได้ว่าเพื่อจะหวังเอาคู่เอาค่ายมาเพื่อให้ท่านได้ศึกษาและก็อยากขยายคำ ซอยรักษาไว้อย่ามันหายเพราะมนต์เรานี่ส่วนมากสมัยนี้ไม่ได้ใช้นะครับ แต่บางครั้งนะบ่ได้ออกลูกนะแต่ว่ามันกว้างจังซี่นะ มันละมันหลวมจังซี่บ่รัดบ่ลึงบ่ตึงบ่แน่นเพิ่นก็ใส่มนต์นี่เป่า ใส่มนต์นี่เป่านะครับได้ผลนะครับ 100% แต่ว่าต้องยกคู่ยกค่ายมันถูกต้องนะ โตมนต์นั่นครับท่านจำไว้เลยนะ ผมสิว่าเทื่อนึงให้ฟังซะก่อน มันอยากออกทางครับลามกอนาจารแต่ว่าถือว่าเป็นมนต์นะครับถือว่าเป็นมนต์ มนต์เพิ่นบอกว่าครับโอม อีหีมึงเอ๋ย มึงจงเผยทวาร กุมารสิออก ออกแล้วจงหุบเข้า หุบแล้วอย่าหุบให้มันแน่น หุบตั้งแต่พ่อบักแบนครับซักเข่าซักออกจึก จึกเพียงแน่นแน่นแน่น ครับ เท่านี้ได้ตัวมนต์ แต่ว่ามันศักดิ์สิทธิ์ครับ ออกก็ง่ายนะครับพอเป่ามนต์เข้าไปเนี่ยครับ ใส่น้ำ ตั้งไว้ แล้วก็ให้กินนี่แหละครับ หัว มนต์บทนี่ครับเพิ่นให้ยกคู่ค่ายให้จำไว้เด้อ มีกับขันหา ขันหาแล้วก็เงินครับ6 บาท สินผืนแพร่ว่าให้ยกคู่วันอังคาร เวลาจะทำนี่ครับเวลาจะเฮ็ดให้แต่งค่ายนะครับให้มันครบ เอาน้ำมาครับนี่ว่า1 โอเด้อ เสกเฮ็ดน้ำมนต์ครับ ให้คน ออกไปให้เบิดเด้บ่ให้อยู่เด้ ให้เหลือตั้งแต่เลยครับแม่ม่านกับหมอท่านสองคน เวลาเสกคาถานี่ครับให้ว่าแห้งๆดิ จบแล้วครับให้ประพรมน้ำมนต์ลงบนหัวครับของแม่ม่าน แล้วให้กั้นใจกลืนน้ำครับมนต์นี่3 กลืน เท่านั้นแหละครับโอ้ย พรวเลยบ่เจ็บบ่ปวดนี่คือมนต์ออกลูกง่าย และก็มนต์หุบนั่นก็อยู่ในโตหั่นล่ะ เวลาครับออกลูกแล้วเนี่ยครับ บาดนี้อยู่ฟื้นอยู่ไฟก็ต้องมาเป่า เรียกว่าเลยครับออกแล้วหุบเข้าอย่าหุบให้แน่นเด้อหุบตั้งแต่พ่อบักแบนเนี่ยครับซักเข้าซักออกโอมเปี้ยงนี่แหละครับโตมนต์ ครับ มื้อนี้ผมบ่เริ่มซะก่อน เพราะมันเว้ากันง่ายๆว่าผมเกริ่นมาแต่ทีแรกยาวโพด ย้านพี่น้องบ่เข้าใจ แล้วผมเว้าเนี่ยผมบอกท่านก่อนนะ มนต์ทุกอย่างทุกบท ผมเนี่ยบอกเลยว่าเป็นมนต์ขาว ยกคู่ค่ายนะครับ เทื่อเดียวนะครับ ไปฮอดท่านมาฮอดท่านนี่ท่านใส่แต่ขันห้าก็ได้ เพราะว่าผมแต่งมาจากบ้านครูใหญ่อยู่แล้ว บ่ต้องห่วง ยกใส่เกล้าเท้าใส่เศียรอยู่แล้ว ขอให้พี่น้องผู้ฟังทุกท่านครับ โชคดี เรียกว่าประสบผลสำเร็จ ตั้งใจเด้อ ตั้งใจ ตั้งใจนะครับ อ่านต้องใจท่อง และก็สมาธิต้องแน่วแน่เด้นะ ก่อนสิเฮียนมนต์ตัวนี้ มนต์หุบเนี่ยมันเถาะไปนะ หมดเวลา เวลาหมด อยู่ดีมีแฮง สำบายดี สวัสดีครับ